สวัสดีครับคุณ สบายดีนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยเรื่องข่าวบ้านเมืองกันสักหน่อย ผมเชื่อว่าหลายท่านคงติดตามข่าวสารอยู่เสมอ แต่ในวัยของเราบางทีการตามข่าวมากเกินไป อาจทำให้ใจขุ่นมัวได้นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณลุงท่านหนึ่งชื่อว่าลุงสมชาย แกเป็นคนขยันขันแข็ง ติดตามข่าวสารบ้านเมืองทุกวัน อ่านหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ฟังวิทยุทุกรายการ ดูโทรทัศน์ทุกช่อง ลุงสมชายแกตั้งใจอยากจะรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคม แต่ยิ่งรู้มาก แกก็ยิ่งเครียด ยิ่งกังวล เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมือง เรื่องอาชญากรรม สารพัดเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามา ทำให้แกนอนไม่หลับ กินข้าวไม่อร่อย หงุดหงิดง่าย จนสุขภาพกายและใจเริ่มแย่ลง วันหนึ่ง หลานสาวของลุงสมชายสังเกตเห็นอาการผิดปกติของแก จึงได้เข้าไปพูดคุยด้วยความเป็นห่วง หลานสาวบอกว่า คุณตาคะ หนูว่าคุณตาตามข่าวมากเกินไปหรือเปล่าคะ ข่าวบางเรื่องก็เป็นเรื่องไกลตัวที่เราควบคุมไม่ได้ การที่เราเอาแต่คิดถึงเรื่องที่แก้ไม่ได้ มันก็มีแต่จะทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆ นะคะ ลุงสมชายได้ฟังหลานพูดก็เริ่มฉุกคิดได้ แกเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการติดตามข่าวสารลง เลือกที่จะรับรู้เฉพาะข่าวที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ข่าวที่ส่งผลกระทบต่อตัวแกและครอบครัวโดยตรง ส่วนข่าวอื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แกก็แค่รับรู้ผ่านๆ ไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดอะไรมากนัก หลังจากนั้นชีวิตของลุงสมชายก็เริ่มดีขึ้น แกนอนหลับสบายขึ้น กินข้าวอร่อยขึ้น อารมณ์ดีขึ้น แกเริ่มมีเวลาไปทำกิจกรรมที่แกชอบ เช่น ปลูกต้นไม้ รดน้ำผัก พูดคุยกับเพื่อนบ้าน ชีวิตแกมีความสุขสงบมากขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องของลุงสมชายสอนให้เรารู้ว่า การรับรู้ข่าวสารเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องรู้จักควบคุมปริมาณและคุณภาพของข่าวที่เราเสพเข้าไป ไม่ต้องรู้ลึกทุกเรื่อง แค่รู้พอดีๆ ก็พอ สิ่งสำคัญคือการรักษาสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข ความสุขไม่ได้อยู่ที่การรู้ทุกเรื่อง แต่อยู่ที่รู้จักเลือกที่จะรู้นะครับ วันนี้ผมขอฝากเรื่องราวของลุงสมชายไว้ให้คุณได้คิดทบทวนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดีครับ